สวัสดีครับ ส่งงานวันนี้ครับ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนคอท่อนะครับ เป็น คอท่อ 1.9 นะครับนี่ครับของเดิมครับ แตกครับสนิมกินครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับ แล้วก็คอแตกนะครับ แล้วก็นี่สนิมกินนะครับสแตนเลสเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเลส304แท้นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เลส304แท้นะครับ รอยเชื่อมครับ ดูครับ รอยเชื่อมสวมนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็คอนะครับ เป็นหน้าแปลนชุบนิกเกลนะครับ นี่ครับสวยๆครับ แล้วก็ รอยเชื่อมสวมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวไล่เชื่อมนะครับ เติมลวดนะครับ โอเคครับนี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูตอนติดตั้งกันครับผม นี่ครับ ของเดิมนะครับสนิมกินนะครับ แล้วก็ คอท่อขาดนะครับ อันนี้ครับ ลูกค้าเดินใหม่ครับ รอยเชื่อมตรงนี้สวมนะครับ แป๊บสวมเข้าข้องอครับ หน้าแปลนชุบนิกเกลครับ นี่ครับ รอยเชื่อมสวมทุกจุดครับ จัดให้ครับ 1,000 บาทเท่านั้นครับ เปลี่ยนคอพร้อมติดตั้งครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่กันครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบติดตั้งครับ นี่ครับ สวยๆครับ นี่ครับลูกค้าทำมาเต็มครับ ชุดไล่ข้างครับ บูท60ครับ จัดท่อครับ ท่อต้องแข็งแรงครับ นี่ครับ ลูกค้าเพิ่มเป็นแคมรัดคอท่อด้วยนะครับ คันนี้ครับใส่แคมรัดคอท่อด้วยนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ ลดแรงสั่นครับ คอกซิ่งนะครับคันนี้ครับ หล่อๆครับ หล่อมากครับคันนี้ครับ โอเคครับผมก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจหรั่งท่อซิ่งด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ